ครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาถ่ายทำคลิปวิดีโออีกแล้วนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคย นะครับ ก็คือจะมาแนะนำนะครับวัตถุมงคลอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังนะครับอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเครื่องรางของขลังก็จะมี มากมายหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เบี้ยแก้นะครับ ผมตะกรุด นะครับ เครื่องรางประเภท กุมารทองลักยม นางกวักนางโกย นะครับ เป็นเครื่องรางไม่ว่าจะเป็นไซมหาลาภปลัดขิก นะครับ คกนะครับสากนะครับ <laughs> สากที่เขามาลงยันก็เลยน่าจะเป็นสากนะครับ ก็จะเป็นเครื่องรางอีกประเภทหนึ่งที่ทางครูบาอาจารย์ท่านได้ปลูกเสกนะครับ ท่านได้เล่าเรียนมาแล้วก็นำมาถ่ายทอดนำมาปลูกเสก ให้ผู้ที่ศรัทธา ในวัตถุมงคลประเภทนั้นๆนำมาบูชาให้เกิด ความสำเร็จในตามสิ่งที่เราปรารถนาไม่ว่าจะเป็นด้านคุ้มครองป้องกันนะครับ โชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันเมตตามหานิยม กวักเงินกวักทองนะครับ ซึ่งเป็นก็แล้วแต่ชนิดของแต่ละประเภทที่เป็นเครื่องรางนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะได้มาแนะนำ เป็นเครื่องรางอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่ง ก่อนๆนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์ในหลายๆองค์ท่านได้สร้างและปลูกเสกซึ่งกุมารทองนะครับ กุมารทองที่สร้างได้เข้มขลังนะครับ มีตัวมีตนจริงๆก็คือของหลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อเต๋ วัดอะไรหรือวัดสามงามไม่ใช่เนาะ ไม่แน่ใจว่าวัดสามงามหรือเปล่านะครับพอดีเรื่องกุมารทองก็เคยศึกษามา นานมากแล้วครับช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องราวจริงๆแล้วหลวงพ่อเต๋ท่านก็สร้างกุมารทองได้หลายประเภทได้หลายรุ่นมีราคาแล้วก็ค่า พุทธคุณที่ สูงแล้วก็มีตัวตนจริงๆนะครับ ซึ่งช่วงหลังก็จะมีหลวงพ่อแย้มนะครับหลวงพ่อแย้มวัดสามงามนะครับ ท่านก็ได้สร้างกุมารทองมา แต่ผมก็ไม่ได้มี บูชานะครับ เพียงแต่ว่าจะนำเรียนเรื่องของกุมารทองนะครับ แต่ก็มีหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งนะครับ ท่านได้สร้างกุมาร ทองเป็นประเภทรูปหล่อนะครับ แล้วก็ลอยองค์นะครับ ซึ่งประเภทรูปหล่อแบบบูชาก็จะมีเหมือนกันหลวงพ่อท่านได้สร้าง แต่ที่ผมมีอยู่ก็คือเป็นรูปหล่อประเภทลอยองค์ นำมาแขวนติดตัวนะครับ แต่จริงๆผมก็ไม่ได้แขวนหรอกนะครับ ก็คือนำมาบูชาตั้งนานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว ท่านสร้างไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับ น่าจะ เป็นสิบกว่าปีนะครับ กุมารทองของหลวงพ่อพูนนะครับ ซึ่งหลวงพ่อพูนก็คือท่านอยู่วัดไผ่ล้อมนะครับ อยู่วัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐมนะครับ ผมเคยได้ไปกราบท่านครั้งหนึ่งนะครับ เคยไปกราบนมัสการของหลวงพ่อคูณวัดไผ่ล้อมนะครับ ด้วยความศรัทธานะครับ ด้วยความศรัทธาใน จริยวัตรและคาถาอาคมของท่านนะครับ ผมเคยได้ไปกราบท่านนะครับ ช่วงท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็ไปบูชาวัตถุมงคลของท่านนะครับ ตอนนั้นน่าจะ จำไม่ได้นะครับน่าจะเป็น20กว่าปีแล้วมั้ง ตอนที่เคยไปทำงานอยู่กรุงเทพ แล้วก็นั่งรถนะครับ รถเมล์เนาะจากพระประแดงนะครับจาก ไม่ใช่จากคลองสานนะตอนนั้นไปเรียนที่เพาะช่างนะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ไป กราบหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมที่จังหวัดนครปฐมนะครับด้วยความศรัทธานะครับไม่เคยไปนะครับแต่นั่งรถไปนะครับรถเมล์นะครับ ไปนั่งรถเมล์ไปกราบหลวงพ่อนะครับช่วงนั้นเนาะ ก็ไปสั่งจรวัตถุมงคลต่างๆนะครับก็ได้กุมารทองของหลวงพ่อมานะครับเป็น รุ่นนะครับ กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม แต่ก็ไม่แน่ใจว่าปีไหนนะครับนานมากแล้วขนาดตลับยังเก่าแล้วนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้นำมาบูชานะครับก็เก็บไว้บูชาสะสมไว้นะครับ ก็เป็นประเภทลอยองค์นะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า จริงๆแล้วท่านผู้รู้นะครับท่านผู้รู้จริงๆนะครับอยากขอคำแนะนำนะครับว่า กุมารทองนะครับประเภทที่เป็นรูปหล่อนี้ทางหลวงพ่อนี้ท่านได้ปลุกเสกนะครับเรียกจิตเรียกนามอาการ32ถ้าเราไม่ได้นำมาบูชานะครับไม่ได้มาเส้นบูชาเป็น10กว่าปี20ปีนี้ ทาง รูปนามที่หลวงพ่อท่านได้บรรจุไว้จะคงอยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็ยังไม่สามารถที่จะตอบได้ในจุดนี้ก็ขอคำแนะนำจากผู้ที่มีความรู้เนาะครับผมเพียงแต่ว่าวันนี้ผมก็มาแนะนำประเภทเครื่องรางอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นกุมารทองนะครับเป็นเครื่องรางที่ทางหลวงพ่อท่านได้สร้างและปลุกเสกเป็นกุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ เดี๋ยววันนี้คืนดีนะครับพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้วันพระก็จะได้ลองอาราธนาถึงนะครับสื่อถึงกุมารทองนะครับแล้วก็จะมีคาถาสวดนะครับซึ่งประเภทกุมารทองนะครับก็จะมีกุมารทองกับลักยม ลักยมที่สร้างได้เข้มขลังปลุกเสกด้วยคาถาอาคมมีจิตนะเรียกมีนามนะครับมีพุทธคุณจริงๆข้อคือของหลวงปู่จงวัดหน้าต่างนอกนะครับ ซึ่งท่านจริงๆแล้วนะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนั้นท่านสร้างกุมาร สร้างลักยมเนาะครับ ก็ เป็น 40-50 ปีเนาะ ครับ30 40 50 ปี คนที่นำมาบูชาเขาก็ยังนำมาบูชาอยู่นะครับราคาก็ยังสูงอยู่ผมแสดงว่า จิตนามที่หลวงพ่อท่านได้บรรจุไว้นะครับไม่ใช่ว่าได้นำเอาจิตวิญญาณจริงๆมาบรรจุไว้ในกุมารทองหรือ ลักยม สิ่งนั้นก็น่าจะคงอยู่นะครับเพราะว่าไม่ใช่ พูดผีปีศาจนะครับอาจจะเป็นสื่อถึงนะครับเพราะว่า กุมารทองหรือลักยมนะครับ ถ้าอย่างนั้นเขาคงไม่นำมาบูชานะครับเหมือนของหลวงพ่อจงที่สร้างเป็น 30-40 ปีคนก็ยังบูชาก็ยังเช่าต่อกันอยู่นะครับผม ซึ่งองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับรูปนี้ตนนี้นะครับก็เป็นกุมารทององค์เล็กๆนะครับนำมาแขวนติดตัวนะครับ ก็อยากให้ท่านเข้ามาเข้าฝันอยู่นะครับจริงๆนี่ถ้าท่านมาเข้าฝันหรือว่าผมนั่งสมาธิเราจะลองเอาไปอาราธนาดูว่าท่านยังมีสื่อ จิตรูปนามที่หลวงพ่อได้ปลุกเสก บรรจุไว้ในกุมารทองนี้ไหมนะครับถ้ามีหรือเกิดความศักดิ์สิทธิ์นะครับผมก็อาจจะได้นำมาเลี่ยมติดตัวนะครับเพื่อให้เป็นการคุ้มครองป้องกันดูแลรักษานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคาถากุมารทองก็จะมีแล้วแต่ครูบาอาจารย์นะครับแต่ผมจำได้ว่าคาถา เลี้ยงลักยมเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะจิเจโรนิจิตตัง เจตสี กังรูปังนิมิตังกุมารโลวาเจ้าลักเจ้ายมเอ๋ยอาขัดชัยยะอาขัดชัยหิเอหิมะมะนะมะมะนะมะพะทะนะครับ ซึ่งเป็นคาถาของหลวง ปู่จงหรือคาถาที่ในการ บูชาลักยมเนาะครับเราสามารถที่จะนำคาถานี้มาใช้ได้นะครับ ส่วนกุมารทองก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านที่ได้ ปลุกเสกแล้วก็ได้มอบให้แล้วแต่ครูบาอาจารย์ท่านนะครับวันนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับกุมารทองของ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งก็องค์ ก็ ขนาดพอดีนะครับดูเข้มขลังนะครับ กุมารทองลูกพ่อนะครับให้พ่อร่ำรวยนะร่ำรวยนะนะครับ มีโชคมีลาภด้วยนะ กุมารทองลูกพ่อเขาว่าอย่างนั้นเนาะเขาว่าต้องพูด ให้ต้องพูดถึงเนาะต้องสื่อต้องพูดคุยกับเขาเนาะถ้าเป็นจริงๆถ้าเราบูชานะครับเพื่อเกิดความลาภผลให้กับตัวผู้ที่บูชาเพื่อความศรัทธานะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเป็นคลิปแนะนำกุมารทองของหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมครับซึ่งท่านก็อาจจะ อยากสะสมก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับทั้งหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อแย้มวัดสามงามจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งทางสายนั้นก็ได้สร้างกุมารทองให้ศิษยานุศิษย์นำไปบูชานะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ